ลำไยราคาถูกมาทำสาคูลำไยข้าวโพดขายถ้วยละ 12 บาทกัน สูตรในส่วนสาคูตามนี้นำลำไยมาแกะเปลือกด้านบนออกเล็กน้อย ใช้ปลายช้อนกลางคว้านเอาเมล็ดออกมา จากนั้นค่อยแกะเปลือกออก เราจะใช้ลำไยครึ่งกิโลหรือ 500 กรัม น้ำหนักอันนี้คือชั่งรวมทั้งเปลือกทั้งก้านนะคะ ถัดมามาเตรียมในส่วนของสาคู ป้าจะใช้เป็นสาคูสีเขียวเม็ดเล็กค่ะ วันนี้ใช้เป็นสาคูตรานกนางนวล ใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้เนอะนำน้ำใส่หม้อหรือกระทะต้มให้เดือด ถ้ามีใบเตยให้ใส่ใบเตยลงไปด้วย เทสาคูใส่กระชอนแล้วล้างสาคูผ่านน้ำ ล้างผ่านน้ำเฉยๆนะคะ ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูเม็ดสาคูนะ จากนั้นพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ เมื่อน้ำเดือดเทสาคูใส่ลงไป ใช้ไฟอ่อนคนๆให้เม็ดสาคูแตกตัว แล้วก็คนต่อไปเป็นระยะระยะจนกระทั่งเม็ดสาคูสุก เมื่อสุกรอบๆเม็ดสาคูเขาจะดูใสๆนะคะ แล้วจะมีจุดสีขาวตรงกลางเล็กๆ เล็กนิดเดียวอยู่ กระทะที่ป้าใช้เป็นกระทะทองเหลืองนะคะ เขากระจายไฟได้ดีแล้วก็ทำให้ขนมสีสวยด้วย ใครสนใจกระทะทองเหลืองมีพิกัดให้ในช่องคอมเมนต์หรือไม่ก็อยู่ที่แคปชั่น ถัดมาใส่น้ำตาลทราย เกลือคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด ใส่เนื้อลำไยที่แกะไว้ลงไปตามด้วยข้าวโพดต้ม คนให้เข้ากันและให้ส่วนผสมเดือดเบาๆ ปิดเตาแล้วพักไว้ก่อน การทำน้ำกะทิสำหรับราดด้านบนนำวัตถุดิบทุกอย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เทรวมกันคนจนกระทั่งแป้งละลายหมด พอแป้งละลายหมดแล้วเปิดเตาใช้ไฟอ่อนแล้วคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือด ใครชอบกินกะทิเยอะๆคูณสูตรเพิ่มได้ ใครอยากได้กะทิที่เหลวกว่านี้ลดปริมาณแป้งได้ พอกะทิได้ที่แล้วก็ปิดเตาพักไว้ก่อน ตัวขนมวันนี้ป้าจะใส่ถ้วยขนาด 3 ออนซ์ทรงแคปซูล ที่บรรจุภัณฑ์ของยี่ห้อนี้เขาระบุไว้ว่าทนความร้อนได้ถึง 90 องศาเซลเซียส ตักสาคูใส่ลงไป 1 ถ้วยจะได้ลำไยประมาณ 2-3 ลูก 1 สูตรจะตักได้ 17 ถ้วย ตักน้ำกะทิราดด้านบน ราดเสร็จแล้วก็ปิดฝา ต้นทุนวัตถุดิบตามนี้นะคะ อยากจะขายถูกหรือแพงกว่า 12 บาทก่อนแล้วแต่